สวัสดีครับก็วันนี้ก็เป็น8 วีค 2 วันเราก็กำลังเดินทางไปพบคุณหมอเพื่ออัลตราซาวด์
อุ๊ย ก็ อาการแพ้ท้องอะไรก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนยามาจากเดิมกินตัว domperidone ตอนนี้เปลี่ยนมากินเป็น nausea
มัน
ก็
ต่างกันยังไงคือมันแรงขึ้นเหรอ
มันดีกว่า มันไม่เชิงว่าดีกว่าอย่างนั้นอะหมายถึงว่าแบบบางคนหมอก็บอกว่าบางคนคนท้องเขาก็ตอบสนองกับตัว domperidone ไม่ดีเท่าไหร่ ก็สัปดาห์นี้จริงๆยังไม่แน่ใจว่าจะต้องแบบอัลตราซาวด์จะต้องแบบเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน แต่ก็คิดว่าอย่างน้อยก็ให้ baby แบบว่าไซส์ได้ตามเกณฑ์สัปดาห์เลยน่าจะโอเคก็มาดูว่านางยังอยู่กันครบหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกับพออาการแพ้ท้องน้อยลงอย่างเงี้ย ก็ Google ดูอย่างเงี้ยแล้วในพันทิปก็จะชอบมีคนบอกว่าเนี่ยลูกเขาหัวใจหยุดเต้นไปเองพร้อมกับอาการแพ้ท้องที่แบบหายไปกระทันหันซึ่งเราก็ตกใจ เพราะว่าแบบ เหมือนอาการแพ้ท้องก็ดีขึ้น แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ายาไหม
จริง
เพราะว่าบางทียาก็ไม่ได้กินทุกวัน แต่ว่าเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วไง เป็นคนที่แบบไม่มีความจำเป็นอะไรก็จะไม่ค่อยอยากกินยาเท่าไหร่อย่างเงี้ย อาการแพ้ท้องมันก็ไม่ได้หนักเหมือนนอนนูนแบบตอนนั้นแบบโอ้โห มันอันนี้มากเลยนะเมื่อสัปดาห์ที่ถ่ายรอบที่แล้วคนละเรื่องไงตอนนี้สดชื่นขึ้นมาระดับหนึ่งกินข้าวได้เยอะขึ้นกินขนมกินอะไรอย่างเงี้ย ตอนสัปดาห์นั้นคือแบบเห็นอะไรก็แบบแหละไปหมด
เอาพูดเรื่องยาสำหรับคนท้องซะหน่อยมันแตกต่างจากยาของคนทั่วไปยังไงอะไรที่กินได้อะไรที่กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ควรจะ concern เรื่องการกินยา เอาไม่ควรจะใส่ใจนิดนึงยาตัวไหนกินได้กินไม่ได้ ถ้าทางที่ดีก็คือไปถามหมอของเรานะคะ ถามหมอหรือว่าโทรไปหาโรงพยาบาลให้เราฝากก็ได้ว่าแบบเราเป็นอย่างนี้กินยาอะไรได้มั่ง เพราะว่ามันจะมียาบางตัวที่แบบห้ามใช้ในคนท้องเยอะพอสมควร เหมือนยาแก้ปวดลดไข้ก็จะกินได้เฉพาะพารา
เขาเรียกว่ายาเขามีมันแบ่งหมวดใช่ไหม
ยามันมี category นะสำหรับคนท้อง A B C D แล้วก็ X A ก็คือปลอดภัยที่สุด แล้วก็ความปลอดภัยค่อยๆลดต่ำลงมา จน X ก็คือห้ามกิน มีการรายงานการวิจัยออกมาว่าแบบถ้าเรากินยาตัวเนี้ยมันก็จะทำให้มีความผิดปกติกับทารกในครรภ์หรือกับคุณแม่เองบ้าง
ถ้าเวลาไปฝากท้องฝากอะไรอย่างนี้ก็มีอาการหรือมีอะไรที่จำเป็นต้องได้ใช้ยาก็คือต้องถามหมอเลย
ควรถามไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหัวตัวร้อนท้องเสียท้องผูก
ว่าแบบ
อะไรก็ช่าง ไม่ว่าจะท้องธรรมชาติหรือจะทำนี่ไม่ได้พูด in case ว่าถ้าท้องแล้วอ่ะจะใช้ยาอะไรก็ควรปรึกษาแพทย์เพราะว่าบางทียาที่เราใช้เป็นปกติอย่างเงี้ยสำหรับคนท้องห้ามใช้ก็มีเช่นยาทาสิวที่มีส่วนประกอบของวิตามิน
การ
A นี่ห้ามเลยนะคะที่ทาแล้วสลายสิวอุดตันทั้งหลายนะโอ้มีผลกระทบกับเบบีในท้องทำให้พิการได้เลย
วิตามิน A นี่คือห้ามเด็ดขาดมันรวมไปถึงแบบพวกเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางบางอย่างแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ strict อย่างเงี้ยอย่างเราก็ยังแต่งหน้าบ้างแต่ก็แต่งน้อยลงเพราะว่าสารบางอย่างในพวกผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางผลิตภัณฑ์การทำความสะอาดกลุ่มสบู่ แชมพูอย่างเงี้ยนะคะมันสามารถซึมผ่านเข้ากระแสเลือดได้การใช้อะไรที่มันผ่านเข้ากระแสเลือดตอนที่เราท้องมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ว่าถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่แต่ว่าอย่างผมอะชมก็แบบเปลี่ยนไปใช้สบู่เด็กเยอะแต่ผมก็ใช้เป็นแบบที่มันแบบ paraben free แต่กับคนปกติก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคนท้องบางคนเขาก็ยังใช้อยู่เขาก็ไม่ลูกเขา <laughs> ก็ดีก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าแบบ
กันไว้ก่อน
ของใช้ ก็เปลี่ยนไปใช้ของเด็ก
เรียกว่าอ่อนโยนต่อ
ใช่ตอนนี้กินตัวก็แบบเป็น
ผิว
เบบีแล้วแต่คนสะดวกก็ถ้าเกิดว่าสะดวกก็ แนะนำว่าแล้วก็เปลี่ยนดูไม่เสียหายอะไร save ความรู้สึกเกิดว่าแบบมันมีอะไรขึ้นมาเราก็จะได้รู้ว่าเราโอเคนะเราทำดีที่สุดแล้ว
อย่างน้อยเราได้ป้องกันไว้แล้ววันนี้คิดว่าจะเจออะไรบ้าง
8 วีค
8 วีค 2 วัน
ก็2 เดือนเต็มแล้วเนาะน่าจะเห็นรูปร่างอะไรชัดขึ้นหัวใจน้องก็คงอยากให้เต้นอยู่ที่แบบ100กลางๆให้ตัวใหญ่เท่าๆกันแล้วก็ตัวเขาได้ตามไซส์สัปดาห์ของเขาไม่ได้โตช้าอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าวันนี้เบบีแบบโตช้าลงหรือหัวใจเต้นช้าอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถนัด2 สัปดาห์ได้แล้วไม่แน่ใจว่าหมออาจจะนัด2 สัปดาห์แต่ว่าเราน่าจะอยากมาโรงพยาบาลทุกอาทิตย์เลย <laughs> คือก็อยากให้มันแบบเป็นปกติเหมือนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพอมันเป็นปกติปุ๊บเราก็สามารถอยู่ได้อีก2 สัปดาห์เข้าใจเลยนะว่าคนบางคนที่แบบ เอ้ยท้องแล้วไปอยากไปเจอหมอบ่อยๆอย่างเงี้ยอะไรเพราะว่าตอนเนี้ย 2 อาทิตย์รู้สึกนานมากหมอก็แบบมีพูดดักไว้ว่าแบบถ้าเกิดว่าไม่สบายใจแบบมาทุกอาทิตย์ก็ได้นะแต่เราก็มันก็คงโอเคแหละแต่ถามว่าในใจลึกๆนะรู้สึกว่ามันนานแล้วก็แบบกังวลเหมือนกันว่านั่นจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากเจอหมอทุกอาทิตย์เลยตอนนี้ก็คือได้แผนการฝากท้องเพิ่มเติมจากการคุยกับที่บ้านก็คือเราจะฝากท้องก็คือกับโรงพยาบาลกรุงเทพก็ยังจะฝากไปเรื่อยๆจนจะไปโรงพยาบาลไม่ไหวกับหมอที่ทำให้เขาดูไปเรื่อยๆเพราะว่าคุณหมอก็จะเจอเคสแฝดค่อนข้างเยอะเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญส่วนกับโรงพยาบาลที่เราจะไปคลอดเนี่ยก็ต้องฝากก็จะฝากไปให้หมดเลยแค่นัดก็สลับกัน
แต่หมอบอกนัด
เดินสายไปหาหมอจนกว่าจะแบบมาที่อุดรไม่ไหวอย่างเงี้ย
แต่มันโอเคนะลูก4 คนมันก็ควรแหละ
เออมันคุ้มอยู่คุ้มอยู่แล้วก็เที่ยวมาไม่ได้แบบรู้สึกว่าลำบากหรืออะไรมาก
ห่วงอยู่เรื่องเดียวคือแค่เรื่องพัฒนาการเขาขนาดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเขาโตตามอายุเขาหรือเปล่า
อันที่มันเพิ่มความกังวลเราอะคือช่วงเนี้ยมีข่าวแบบเบบีเสียชีวิตจากการคลอดเยอะเนาะ
อยู่ดีก็มีข่าวอย่างนี้เข้ามา
เอออยู่ดีก็มีข่าวนี้เข้ามาซึ่งแบบลำพังอะเดิมฉันก็แบบกังวลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็แบบมีข่าว คลอดลูกแล้วก็ลูกเสียชีวิตบางคนว่าเอาลูกมาดูดนมแล้วเอากลับไป2 ชั่วโมงผ่านไปลูกเสียชีวิต คุณหมอที่เราฝากครรภ์แกก็แนะนำว่า โรงพยาบาลที่เราจะต้องดูเนี่ยสำคัญที่สุดคือจะต้องมีหมอเด็กแรกเกิดที่เก่ง
มันเหมือน ad Facebook อะ
เออเออใช่แบบพอเรากังวลเรื่องนี้ปุ๊บว่าเราว่าลูกเราจะเป็นอะไรไหม
พอเราสนใจเรื่องนี้ ad แม่งเข้ารัวๆเลย
เออก็มีแต่คนคลอดลูกเสียชีวิตแล้วก็อะไรนะเด็กน้อยไปฉีดยาเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็แบบตายแล้วว่า <laughs> มันจะโอเคไหมค่อนข้างกังวล
ข่าวที่ออกมานั่นคือแบบส่วนใหญ่เป็นครรภ์เดี่ยวด้วยนะ
อืมก็ไม่เข้าใจแต่เราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางไงว่าอะไรยังไงแต่แบบภายในปี62 63เนี่ยประมาณ50กว่าเคสที่คลอดลูกแล้วเด็กเสียชีวิตซึ่งเป็นตัวเลขที่รับไม่ได้แล้ว <laughs> กับโรงพยาบาลระดับโรงพยาบาลจังหวัดแล้ว50คนมันเยอะไปอ่ะถามว่าโรงพยาบาลสำคัญไหมสำหรับเราเราว่าสำคัญนะสำคัญมากทั้งโรงพยาบาลทั้งอุปกรณ์ทั้งคุณหมอที่เก่งอ่ะมันต่าง มันทำให้แบบชีวิตคนคนหนึ่งจะรอดไม่รอดอยู่ในกำมือเขาอย่างเงี้ยซึ่งการที่เราจะเลือกคนคนนั้นมาดูแลลูกเราก็เป็นเรื่องใหญ่ค่ะ
เราว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะกังวลแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เพราะสุดท้ายสิ่งเดียวที่เราต้องการคืออยากให้ทุกคนปลอดภัยและแบบใช้ชีวิตกันได้แบบอย่างมีความสุขเป็นเรื่องแบบธรรมดาสามัญที่ทุกคนควรได้รับพอมันมีข่าวอย่างนี้ออกมามันกลายเป็นเรื่องของความกังวลทุกคนต้อง
อืมใช่
รู้สึกแบบเดียวกันกับเรา
ยิ่งถ้าคนที่ฝากท้องโรงพยาบาลที่เป็นข่าวคิดดูเขาจะรู้สึกยังไงเพราะใครแบบมีลูกคนเดียวก็จะเข้าใจใครที่มีลูกแล้วก็จะเข้าใจอยู่ว่าการแบบ plan จะมีลูกคนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องใหญ่แหละคือทุกวันคิดเรื่องนี้ทุกวันว่าสรุปจะเอายังไงอะไรยังไงอย่างคิดทุกวัน
อันนี้ก็ใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีการพัฒนาอะไรขึ้นมาอีกนะครับ
เย่
ไปกัน
บาย
ขาวค่อนข้างเยอะ
เยอะ ไม่เป็นไรค่ะคือในคนท้องอ่ะฮอร์โมนการตั้งครรภ์อะมันจะทำให้สารคัดหลั่งในช่องคลอดเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตกขาวจะเยอะเป็นปกติสำคัญคือไม่ได้มีกลิ่นเหม็นแบบเหม็นปลาเน่าเหม็นแบบฉุนอ่ะ
ไม่
หรือไม่ได้คันสีไม่ได้เปลี่ยนเป็นแบบเหลืองเหลืองเขียวเขียวช้ำเลือดช้ำหนองอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรค่ะ
อืมไม่ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะมีโอกาสเป็นเชื้อราง่ายกว่าคนไม่ท้องนะเพราะเหมือนมันก็สะสมเยอะอ่ะมันก็จะเป็นได้
ก็เปลี่ยนชุดชั้นในเอาถ้ามันแบบอันนี้
ใช่ แต่ไม่ต้องไปล้วงไม่ต้องไปสวนไปล้างมันอย่าไปยุ่งกับมันนะการที่ไปสวนไปล้างอ่ะมันจะทำให้พวกแบบแบคทีเรียตัวดีๆที่อยู่ในช่องคลอดอ่ะ
เอาไม่ไม่ค่ะ
ถูกล้างมาด้วยแล้วคราวนี้เชื้อรามาแน่เนาะ
ไม่ได้ล้างค่ะ
โอเค
ชื้นก็เปลี่ยนอย่างเงี้ย
อ่าฮะงั้นเดี๋ยวเราไปอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดดูนับจำนวน
เหมือนช่วง เหมือนช่วงนี้เขามีอาการแบบหายใจไม่สุด
อาจจะไม่อิ่มใช่ไหม
ใช่ยังไม่อิ่ม
นอนหลับได้ไหม
ก็ได้ค่ะได้แต่ว่ามันก็ใช้เวลากว่าจะ
อ่าฮะ มีใจสั่นไหม
บ้าง
นิดหน่อย
อ่า
ทำงานหนักแล้วแย่ลงกว่าเดิมไหม
ไม่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเย็นอยู่ดีก็เป็น
หลังกินข้าวไหม
ไม่สัมผัสเลยค่ะตอนนั้น
ไม่สัมพันธ์เนาะมันอาจจะเป็นได้ค่ะอันที่หนึ่งอาจจะมีผะอืดผะอม เหมือนเกิดเหมือนอะไรเยอะ
ใช่มัน ดันดัน
มาโดยเราไม่รู้ตัวอยู่แล้วอะค่ะคุณแม่ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูก็ได้เช่นไม่ปล่อยให้ท้องว่างนานๆกินไม่ต้องอิ่มเกินไปกินพออยู่แล้วก็หลังกินเสร็จอะอย่าเพิ่งนอนมี activity สักหน่อยอะถ้าขี้เกียจเดินที่อะไรก็นั่งดูทีวีอะไรตามเรื่องตามราวไปสักชั่วโมงสองชั่วโมง
เรื่องของการแบบกินไม่ตรงเวลานี่มีผลไหม
ค่ะ
อาจจะมีค่ะหลักการของคนท้องคือไม่ปล่อยให้ท้องว่างนานๆค่ะแต่ว่าก็คือกินน้อยๆแต่กินบ่อยๆเอาค่ะเป็น3มื้อหลักเช้าเที่ยงเย็น3มื้อย่อยก็อาจจะสัก10 โมงบ่าย 2บ่าย 3ก่อนนอนมื้อหลักก็กินตามปกตินะคะกินข้าวกินอะไรเนื้อสัตว์ตามปกติมื้อระหว่างมื้อก็อาจจะกินเป็นพวกแบบผลไม้ก็ได้พวกแครกเกอร์บางคนที่แพ้เยอะๆเขาจะพกแครกเกอร์เค็มๆอ่ะติดไว้แห้งๆอ่ะกินแล้วมันจะช่วยลดอาการผื่นอมได้นะ
กินมันอบเหรอ
ได้แต่มันอบมันคาร์โบไฮเดรตเยอะนะเจ๊ <laughs> เอาที่แม่ไหวอ่ะให้มันพ้นหายแพ้หายอะไรไปก่อนแล้วเราค่อยมาดูแลเรื่องอาหารแบบจริงจังแต่อันนี้เอาแบบเอาให้ผ่านพ้นการแพ้ไปก่อนละกันเนาะ
ค่ะโอเค ค่ะโอเค
อันนั้นซาวทางช่องคลอดเหมือนเดิมก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ คนที่หนึ่งนี่หัวใจหนูนะ
อ๋อนี่คือเบบีอะ
ใช่ค่ะ
เห็นหัวใจชัด
ชัดเจนค่ะ เราหามุมสวยๆกันเลยค่ะ โอเค ความยาวจากหัวถึงก้น 1.55 มิลเท่ากับ8 วีคนะคะ ใจนะเต้นดีจ้ะ จะเร็วนะคะหัวใจเบบีจะ110ถึง180ตอนนี้163
แต่ว่าเขาตัวเล็กกว่าจำนวนวันเขาที่
ไม่เป็นอะไรมันจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่แล้วตัวเอง นี่คนที่สองคนนี้ที่ถุงใหญ่
มันกินอารามเบอร์เองกล้องใจ
ใช่คนนี้ถุงใหญ่ที่ตอนแรกเราเห็นถุงยกจาก2ถุงไงตัวเอง
อ๋อ มันก็กินที่
ไม่เป็นอะไร เราเป็นพี่บึ้ม <laughs> ตอนนี้นี่หัวหนูนะจ๊ะนี่ตัวหนูนะนี่ปุ่มแขนนะ
อ๋อเขียนด้วย
ใช่แล้วเริ่มมีตุ่มแขนแต่ว่ายังสร้างอวัยวะไม่ครบ คนนี้18มีนี่ตัวใหญ่หน่อยแต่จริงๆมันไม่ต่างกับตัวเองมันต่างกันแค่แบบ2 มิลน่ะ
บางทีเป็น บางทีเป็นมุมเขาด้วย
เป็นมุมเป็นการวัดได้หมดเลยอันนี้คนที่สอง นี่จะเห็นชัดเนาะเห็นจอห์นนี่แบร์
ค่ะ ตัวใหญ่
หัวตัวขยับเลยนะเห็นไหม
อืม
โอ้ขยับได้แล้วค่ะไอ้จริงเลย
ขยับได้นิด นิดนึงเห็นไหมนิดนึ แม่ เลยนางดุกดิกฟังเสียงหัวใจ ดีนะคะดังเบาไม่เกี่ยวนะขึ้นอยู่กับเราไปวางที่ตรวจไว้ใกล้ไกล ตอนนี้167ครั้งต่อนาทีก็ถือว่าปกตินะจ๊ะ1 2 คนที่3คนนี้ต่อนะ คนนี้นะคนนี้นะ
ค่ะ
คนที่3นี่ก็เหมือนกันนี่หัว นี่ก็ตัวใหญ่นะ <laughs> บอกว่ามันต้องมีเด็กหน้าเหมือนกันสักคู่หนึ่งนะเนี่ย ใจเต้นนะจ๊ะ เพราะว่าไข่เราโตแค่2 ถึง 3 ใบเนาะ น่าจะแบ่งเองอะสักหน่อยสักคนสักคู่หนึ่งอะ166 ครั้งต่อนาทีปกตินะครับ
เพราะที่บ้านทั้งสองฝั่งก็คือมีทาง
มีแฝดใช่ไหม
ใช่
ประวัติ
ทั้งพ่อของแฝดทั้งพ่อทั้งแม่ก็มีแฝด
อ๋อ โอเคนี่คนที่สี่นอนคว่ำ นี่เห็นไหมนี่หัว
อ๋อ
คอค้างชิดอกเลยจ้า
อืม
อ๋อนอง
นี่หลังนี่เขาเรียกว่าไทยทอยนี่เป็นหลัง
ค่ะ
นี่หัวใจหนูเห็นไหม
แม่ก็ดูจะเล็ก
นี่ เธอนอนไม่เล็กนะดูไม่เล็กนะคะ
นะคะ
เดี๋ยววัดก่อน
ดูจะขด
นอนโค
อืม
15เท่าคนแรก
ค่ะ
นี่คน ซ้ายสุด คนนี้เสียงดังเพราะว่าเขาอยู่ใกล้หัวตรวจ
อืม
<laughs> ใกล้ที่หมอตรวจ170 ครั้งโอเค
ทุกคนก็ดู
แล้วคนโอเคตามเกณฑ์ของเราค่ะก่อนมีใครมาซ่อนอยู่หรือเปล่า1
ตามเกณฑ์หมด
2 3 100แล้ว ก็คือโฟลิกกินต่อนะคะถึงอายุครรภ์อย่างน้อย12 วีคแล้วก็เดี๋ยวถ้าคุณแม่หายแพ้เราค่อยเปลี่ยนเป็นธาตุเหล็กคุณแม่จะต้องได้เหล็กเบิ้ลนะก็คือจะเป็นอาจจะเป็นธาตุเหล็ก2ตัวแล้วก็แคลเซียมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยากันแท้งยาพยุงการตั้งครรภ์หมอให้ใช้ต่อนะคะ
ค่ะ
ก็คือจะมียาฉีดเนาะ activity ทำได้ทุกอย่างแต่ว่าลดความหนักลงนิดนึงละกัน
ไม่มี ง่วงนอน
ง่วงอยู่แล้วคือฮอร์โมนคนท้องคือโปรเจสเตอโรนคือทำให้มีความรู้สึกง่วงๆหน่อยๆให้คุณแม่ได้พักผ่อนแล้วยาที่ให้กินให้ฉีดไปมันก็คือโปรเจสเตอโรน
อืม
มันเป็นธรรมชาติที่อยากให้คุณแม่พักเนาะแล้วก็ง่วงก็นอนไปเลยจ้ะคนท้องคนนอนอย่างน้อยกลางคืนอ่ะ6
ค่ะ
ถึง 8 ชั่วโมงได้ยิ่งดีกลางวันถ้าเป็นไปได้ก็วันละชั่วโมงนอนงีบอะค่ะ
บางทีแบบไปนั่งเล่นเอานั่งแบบหลับเลย
หลับเลย <laughs> ก็หลับไปเนาะ
เออบางทีกลางคืนเขาก็มีแบบนอนไม่หลับ
มันไม่หลับมีได้ ส่วนมากจะตื่นกลางคืน
<laughs> ใช่
หรือบางคนตื่นมาฉี่แล้วก็ไม่หลับอีก
ตื่นมาแล้วก็ยุกยิกยุกยิกลุก
ไม่เป็นไรก็นอนพักนอนนอนหลับตาไปไม่ต้องอย่าเล่นมือถือแล้วกันเล่นแล้วเดี๋ยวมันยิ่งไม่หลับ
ค่ะ
อืม
เจอจอแล้วก็ตาสว่างเลยจ้ะก็นอนพักนอนอะไรไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็อาหารการกินก็อย่างที่หมอบอกยังกินน้อยๆกินบ่อยๆไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวพอหายแพ้เราค่อยมากินอาหารคนตั้งครรภ์ก็คือกินจริงๆ concept ปัจจุบันคือ ไม่ต้องโดบอะไรเยอะแต่ของเราเราต้องเพิ่มปริมาณอยู่แล้วเพราะว่าเราอ่ะคนเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเน้นโปรตีนเป็น
อืม
balance diet คือกิน Balance คือให้มันพอดีพอดีกัน5หมู่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินแร่ธาตุ
พอดี
ไม่ต้องโดบอะไรมากเป็นพิเศษเนื่องจากว่าการโดบมากบางทีส่งผลเสียทำให้ลูกแพ้ ที่พบบ่อยๆคืออย่างเช่นแพ้นมวัว
อืม แพ้นมวัว
อืม
อันนี้เราพูดกรณีตั้งครรภ์เดี่ยวก่อนนะ
ค่ะ
แพ้นมวัวปกติเนี่ย นมที่แนะนำให้กินคือวันละประมาณ1แก้วการกินนมเยอะวันละ3แก้ว4แก้วมันจะทำให้บางทีไปกระตุ้นน้องซ้ำๆแล้วทำให้น้องเกิดการสร้างต้านทานต้านออกมาทำให้เกิดอาการแพ้แต่ไม่กินเลยก็ไม่ได้เพราะคนท้องก็ยังต้องการสารอาหารที่มีประโยชน์จากนม ตัวเลขก็คือประมาณ1แก้ว
ค่ะ
ต่อวันถ้าคนที่ปกติไม่กินนมก็อาจจะสัปดาห์ละ 4-5 แก้ว
อืม
แต่ถ้าเรามีแฝดอย่างนี้เราก็ 1-2 แก้วต่อวันได้ค่ะ เอาให้มันหลากหลายก็ได้ค่ะก็คือจะเป็นนมเด็กน้อยนมโคไทยเดนมาร์กนมหลาอะไรก็กินไปเถอะหรือว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองก็ได้หรืออาจจะกินแบบเช้านมวัวเย็นก่อนนอนกินน้ำเต้าหู้มันก็จะได้ทั้งสองอย่างมันก็จะได้ไม่กระตุ้นเยอะด้วย
อ๋อ ค่ะ
เนาะแล้วก็เราจะกินนมคนท้องแอนลินแอนมัมตามหมีอะไรจัดไปเถอะได้ทุกอย่างได้ทุกยี่ห้อนะคะแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้เพิ่มโปรตีน เพราะว่าโปรตีนสำคัญ
เนื้อแต่ช่วงนี้มันแบบมันไม่ค่อยมี appetite อ่ะมันแบบ
ช่วงนี้ยังผะอืดผะอมไม่เป็นอะไรตอนนี้ลูกตัวแค่นี้ตัวเท่าไหร่2 เซน2 เซนแค่นี้
โอ้โตเร็วนะคะ
เร็วอยู่ค่ะเดี๋ยวจะเร็วกว่านี้ค่ะช่วงโค้งสุดท้ายจะเร็วมากตอนนี้นะคือน้องหลักๆคือโฟลิกเท่านั้นสารอาหารอย่างอื่นขอจากแม่ไปได้แม่มีเยอะกว่าน้องหลายเท่านะร่างกายฉลาดเขาจะดึงไปให้ส่วนที่สำคัญเนาะไม่ต้องกลัวแพ้น้ำหนักลดก็ไม่เป็นอะไร
ค่ะ โอเคค่ะ
ยาแก้อ้วกเอาไหมอ่ะ
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ก็ไม่ค่อยได้กิน
ไม่ต้องเอาเพิ่มเนาะโอเคก็ตามนั้น
โอเคครับ แล้วก็ไปเจอคุณหมอมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้เห็นพัฒนาการของเด็กๆไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ค่อยๆตัวใหญ่ขึ้นแล้ว
ตัวโตเร็วมาก แต่หมอว่าก็เป็นปกติของเขา ตอนนี้ก็ไซส์ก็ยังตามเกณฑ์เด็ก8สัปดาห์นะคะ มีตัวเล็กบ้างใหญ่บ้างจะมีคน2คนที่ตัวใหญ่กว่า2คนที่ตัวย่อมลงมานิดนึง แต่ก็คือยังอยู่ในเกณฑ์นะคะ
มีดุกดิกนะ มีดุกดิกทักทายด้วย
คนที่2แต่ก็รู้สึกว่านางจะโตไวกับเพื่อนมาตั้งแต่แรกว่านางแบบดุกดิกนิดนึงเห็นนางดุกดิกคนนั้นนางก็จะเริ่มเห็นปุ่มแขนแล้วมีนัดอีกทีอีก2สัปดาห์ตอนนั้นก็ประมาณ10 วีคบวก4วันเกือบ11 วีคแล้วนะคะตอนนี้เราก็ยังไม่มีความผิดปกติอะไรที่น่าเป็นห่วงยากันแท้งก็ยังกินเช้าเย็นแล้วก็ฉีดทุกอาทิตย์เหมือนเดิมทุกอย่างก็ยัง continue เหมือนเดิมนะคะคุณหมอก็ไม่ได้แสดงอาการเป็นห่วง
ให้คำแนะนำโดยทั่วไปปกติเหมือนเดิม แต่รอบนี้คุณหมอให้คำแนะนำเยอะเลย
เพราะว่าเหมือนกับว่าตอนแรกๆเขาก็จะไม่ได้พูดแนะนำอะไรเยอะเพราะว่าเหมือนกับอยากให้ผ่านช่วงที่เอ๊ะมันจะมีตัวไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงไม่อยากให้เราคาดหวังเยอะเพราะมันก็มีบางคนที่มีแต่ถุงตั้งครรภ์ไม่มีเบบีอยู่อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือเห็นละ
ก็
ถึงสัปดาห์นี้บางคนก็ confirm แล้วแหละว่าแบบ เขามีหัวใจมีอะไรปกติดีทุกอย่าง
มันค่อนข้างชัวร์แล้วเนาะ เพราะว่าพัฒนาการเขาดีขึ้นเรื่อยๆ
ไม่มีใครมีแววว่าจะหยุดโตไปก่อนก็
ยังไง ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาติดตามเราด้วยนะครับคนที่ติดตามชีวิตของเราสองคนคอยให้กำลังใจคอยอะไรอย่างนี้ที่จริงเราชอบนะเราชอบที่แบบทุกคนเข้ามามีข้อซักถามมีการพูดคุยกันเราว่ามันทำให้มันเกิดสังคมอะไรอย่างเงี้ยมันโอเค
ค่ะ ถูก แล้วก็เหมือนแบบว่าเอาจริงๆอ่ะเราก็รู้ตัวว่ามันเป็นความเสี่ยงเนาะเสี่ยงทั้งลูกเราเสี่ยงทั้งตัวเราอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างอยากได้กำลังใจจากคนรอบข้างมากเป็นพิเศษแหละก็เลยเวลาแบบมีโพสหรือทำคลิปวิดีโออะไรไปก็จะมีเพื่อนๆที่พี่ๆน้องๆมาให้กำลังใจแบบนี้ค่ะเราก็จะรู้สึกว่าอยู่ได้อีกนิดนึงไม่จิตตกนะ
อืม
<laughs> จริงๆเพราะว่าก็เอาตรงๆเราก็ค่อนข้างกลัวหลายๆอย่างอย่างที่ได้อธิบายไปแล้วก็อาจจะคิดว่าอาจจะดูชีวิตเราไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ <laughs> ก็คือเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงจริงๆที่มันเสี่ยงกว่าคนอื่นเยอะเลยคือถามคุณหมอเนาะว่าแบบว่าคุณหมอถามจริงว่าน่าจะคลอดตอนกี่สัปดาห์คุณหมอบอกว่าน่าจะ20กว่า ซึ่งแบบ
ซึ่งมัน
ตอนนี้เรา
ค่อนข้างเสี่ยงนะ
8 สัปดาห์ใช่ไหมอีก20กว่าสัปดาห์มันก็อีกแป๊บเดียวเองนะไม่นานนะเรารู้สึกว่าลูกเรายังเบบีมากขอให้อยากให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เราแบบประคองน้องไปได้นานที่สุดแล้วก็ให้น้องโตๆนะคะเพราะว่าก็ไม่อยากให้น้องนอนโรงพยาบาลนาน <laughs> แต่ก็เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้แหละ
อืม ถ้าทุกคนมีข้อซักถามหรือมีอะไรอยากจะพูดคุยกับเราคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับเราจะพยายามเข้ามาตอบทุกๆคำถามจะได้พูดคุยกันเนาะ
สอบถามเรื่องมีบุตรยากก็ได้ค่ะพอรู้ก็จะตอบให้แล้วกัน
การทำคลิปอย่างนี้มันก็เหมือนเป็นการแบบเป็น reference ให้กับคนที่มีอาจจะมีกรณีเหมือนเราคือมีแฝดมากกว่า2
ใช่เพราะว่าเราก็ไปหาข้อมูลเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นในพันทิปอะมันก็กับกลุ่มแม่ลูกแฝดอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้มีใครมีแฝดสี่เยอะ
อืม
มันมีก็มีที่มันเป็นออกข่าวอ่ะเขาก็ไม่ไปฟังเขาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ได้ลง detail ในแต่ละสัปดาห์ให้เรารู้ ซึ่งก็เผื่อไว้ถ้าใครแบบมีแฝด3แฝด4แฝด5อะไรขึ้นมาโดยที่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่นะก็จะได้มีข้อมูลเบื้องต้นว่ามันแตกต่างกับการท้องลูกคนเดียวแบบสิ้นเชิงเลยการนัดหมอการกินยานู่นนี่นั่นการแพลนทุกอย่างในชีวิตมันต่างกันมากนะคะเราก็ทำไว้เผื่อลูกเราดูด้วยแล้วก็อยากทำไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่เขาอาจจะเนี่ยเหมือนเราตอนนี้ที่กำลังหาข้อมูลอยู่แล้วมันไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยนะตามเราไปเรื่อยๆนะคะจนกว่า แก๊งลูกหมูของเราจะเติบโตออกมาเผชิญโลกภายนอกโอเค
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย